นี่ค่ะเพื่อนๆ ขนมจีนน้ำยาไก่ของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะออกมานั่งทานข้างนอกกันนะคะ ผักเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ ใบโหระพาเก็บมาเองนะคะ มีผักมี เอ้ยไม่ใช่ใบโหระพา ใบแมงลักนะคะ มีมะละกอ มีมะระ ถั่วงอก แตงกวา ถั่ว ผักดองนะคะ น่ากินมากเลย เอ้ยน้ำลายไหล <laughs> เจ้านี้เขาจะทำเผ็ดหน่อยนะคะ เป็นน้ำยาแกงไก่นะคะ แกงไก่ มีตอสระอีด้วยนะคะ <laughs> บอกพี่พาลืมบอกเขาว่าไม่เอานะคะ ไม่เอา เขาก็ใส่มาให้หมดทุกอย่างนะคะ เนี่ยมีด้วย มีเลือดด้วย มีอะไรด้วย พี่พาลืมบอกว่าไม่เอาเลือด ไม่เอา เท้า ลืมบอกเขานะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะคะ อุ้ยอดไม่ไหวแล้ว โอ้ยหิว ขนมจีนนี่ของชอบมากเลยนะคะ พี่พาอดไม่ไหวแล้ว อดไม่ไหวแล้วเพื่อนๆ ของชอบเลยอะขนมจีนเนี่ยของชอบพี่พาเลยนะคะ แล้วยิ่งใบแมงลักเยอะๆนะคะ ใบแมงลักเยอะๆอร่อยอดใจไม่ไหวเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ มัน ใส่ผักเยอะๆนะคะ ผัก เนี่ยใส่เยอะๆ ใส่เยอะๆนะคะ ใส่เข้าไปเยอะๆโหไอใบแมงลักนี่ใส่เข้าไปเยอะๆมะระใส่เข้าไปเยอะๆ แครอทใส่เข้าไปเยอะๆ แล้วก็ น้ำยาก็เยอะๆ ไม่ต้องรีรอเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องรีรอ เทลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ได้เยอะมาก โหเยอะมากค่ะเพื่อนๆ ทานหมดไหมคะเนี่ย จะทานหมดไหม โหน่ากินไหมคะเพื่อนๆ น่ากินไหม หิวแล้วเพื่อน พี่พาหิวแล้ว ของชอบพี่พาเลยนะน้ำขนมจีนนะคะ ขอบอกว่าอร่อยมากค่ะเพื่อนๆพี่พาขอตัวทานขนมจีนก่อนนะคะ